ฝากครับ นั่นก็คือ ไลน์ แอดแกรมมี่โกลด์
สวัสดี
พี่น้องจะได้ติดตามข่าวสารมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ และจะได้ร่วมกิจกรรมกับทางเรา และได้ลุ้นรับของรางวัลจากศิลปินที่พี่น้องชื่นชอบ
สวัสดีครับ สวัสดี หนึ่งพันห้าร้อย คนครับ สวัสดี หนึ่งพันห้าร้อย ท่านครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Facebook Live ของตรี ชัยณรงค์นะครับ สถานีความสุขสถานีเพื่อคนรักตีทุกๆคนครับ นะครับ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมนะครับ ได้ยินกันชัดเจนอยู่เนาะนะครับ ก็ มื้อนี้เป็นอีกหนึ่งมื้อนะครับที่ ได้มา พูดคุยกับกับพี่น้องนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนสวัสดีครับ โอ้โหขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณคนดู หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนนะครับ วันนี้ผมมาร้องเพลงให้ฟังนะครับสำหรับใครที่คิดถึงกัน สวัสดีแม่ตุ๊กครับ สวัสดีแม่ตุ๊กนะครับ เมื่อสักครู่ผมเห็นพี่หญิงนะครับ แล้วก็เห็นน้องเจมส์อาทิตย์นะครับ ตอนนั้นยังไม่ได้ต่อไมค์ ก็ไม่ได้ทักทายไม่ได้สวัสดีก็ขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะ สวัสดีพี่หญิงนะครับ แล้วก็พี่หญิงนี่คือ พี อาร์ Grammy นะฮะ เอ่อ แล้วก็อะไรล่ะ สักครู่นะฮะ ฮัลโหล โอเค มีเสียงจีไหมครับ ถ้าจีบอกผมนะฮะ นิดหน่อยเนาะ ไม่จีมากนะฮะ นะครับ เราไปกันที่เพลงเพลงแรกเลยก็แล้วกัน นะโอ้ไม่โคเขียวหาเหาะปอดไง หามเอ้ย ไม่โคเขียวคอยพี่น้อง ภาพเสียงชัดเจน โอเค เสียงภาพชัดเจนเนาะวันนี้นะครับ เทสโอเค เสียงภาพชัดเจน สวัสดี หนึ่งพันแปดร้อย คนครับ โอ้โห วันนี้แชร์ไปนะครับ ผมฝากแชร์คนละหนึ่งแชร์สองแชร์ วันนี้สักขอสักห้าร้อยหก ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยแชร์ก็ดีใจแล้ว สวัสดีเพื่อนปิ๊งนะครับ บอกให้ขยิบ ตา <laughs> อย่าทักดังไอ้เขา โอเคครับ นะครับ วันนี้คิดถึงทุกคนครับ ผมก็เลยแวะมาร้องเพลงให้ฟัง ไม่รู้ว่าจะมีใครอยากฟัง ร้องเสียงร้องจากตรี ชัยณรงค์คนนี้อยู่หรือเปล่านะครับเปิดต้นชั่วโมงมานะครับ กับผลงานเพลงมันแปลว่าหักนะครับ เราก็จะร้องสดๆให้ฟังเช่นเดียวกันนะครับ จาก ต้นชั่วโมงวันนี้เข้า เริ่มต้นเปิด ศักราชนะครับมันแปลว่าสวัสดีน้องเต้อนุรักษ์ประกอบกิจสวัสดีน้อง เต้นะหรือว่าน้องนัว นะครับอ่ะ กับผลงานเพลงนี้ใครอยากฟังมันแปลว่าฮักกดหัวใจให้ผมหน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบเพลงนี้กดหัวใจมารัวๆให้ผมหน่อยก็แล้วกันกับผลงานเพลงนี้ครับมันแปลว่าฮักครับ มันแปลว่าฮักหัวใจมา ผมจะค่อนข้างมีปัญหานิดนึง นะครับผมกับผลงานเพลงมันแปลว่าฮักที่จบไปนะครับพี่น้อง นะครับผิดพลาดประการใดกับขอโทษขออภัยนำกันแล้วกัน นะครับ มันแปลว่าฮักนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนหูฟังแป๊บ มันแปลว่าฮัก มันแปลว่ามาจากใจพี่น้องนะนะครับผม รักนะลุง ขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับขอบคุณดาวทุกๆดวงที่มอบให้นะครับผมขอบคุณกำลังใจรางวัลน้ำใจทุกบาททุกสตางค์ที่มอบให้ด้วยนะครับผมนั่นก็คือดาวที่ทุกคนส่งมานั่นแหละนะครับ ขออนุญาตแกะสมอทอกแฟนพี่น้องกดไลค์กดแชร์ผมไปเด้อกดไลค์กดแชร์ไปนะครับวันนี้ขออยู่กับเพลงเศร้าๆซึ้งๆสักหน่อยก็แล้วกันนะฮะไม่ได้อกหักนะครับ อย่าคิดมากนะ คิดถึงทุกคนเช่นเดียวกันนะสวัสดี สองพันสองร้อย คนโอ้โหขอบคุณมาก คนดูเยอะมากสำหรับผมนี่พันคนนี่ถือเก่งมากแล้วนะฮะวันนี้ สองพัน คนเนี่ยโอ้โหดีใจ ดีใจแห้งนะครับ กับแปลว่าผ่านพ้นไปหลายๆคนก็เอามา cover นะครับผมก็ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณ พี่น้องสุขุสุขคน นะครับที่เอามา cover นะครับกับผลงานเพลงนี้มันแปลว่าฮัก นะครับ สองพัน คนที่ยังอยู่ด้วยกันฝากแชร์ไปเรื่อยสวัสดีมิ้นใจสารภาพโอ้เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ผมชอบมากเลยนะครับใจสารภาพเดี๋ยวผมดู backing track ก่อนนะครับแม่ ไม่งั้นเราลอง ใช้ นี่ก็แล้วกันนะครับ ใจสารภาพเนาะ ขอโทษนะครับ ใจสารภาพ เอาใหม่เด้อ ปรบมือครับปรบมือ สวัสดีทุกท่านทุกคนเลยนะครับปรบมือให้ผมด้วยกันแล้วกันเนาะ <laughs> ขอบคุณเสียงปรบมือที่ดังกึกก้องขอบคุณ หนึ่งพันเก้าร้อย คนที่เขามาอยู่น้ำกันนะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณจากหัวใจนะครับผมขอบคุณ ระบบเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวขอ sound check กับมอนิเตอร์ตัวเองแป๊บนึง ขอบคุณดาวทุกดวงที่ส่งให้นะ โอเคระบบเสียงได้อยู่เนาะได้อยู่นะครับก็ได้เพิ่นว่า ได้บ่ได้ก็ได้ไปก่อนว่าซั่นว่า <laughs> ได้ไม่ได้ก็ได้ไปก่อนนะครับผมนะครับ คิดว่าจังใดขออภัยนำกันแล้วกันนะครับวันนี้เอาไหมสวัสดีน้องออดี้ภูบดินทร์นะครับ สวัสดีน้องออดี้ภูบดินทร์นะครับผมอยู่กับผลงานเพลงช้าๆซึ้งๆเช่นเดียวกันนะครับเช่นเดิมนะครับ เมื่อสักครู่นี้แม่บอกเพลงเธอคือดวงใจเดี๋ยวจัดให้นะครับแม่เอ่อ ผม อยากไปทางเพลงสตริงบ้างนะครับขอเพลงสตริงบ้างแล้วกัน เจ็บที่ต้องทนหน่อยเจ็บที่ต้องทนเวอร์ชันศิลปินของเจ็บที่ต้องทนเหรอครับเดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะ เจ็บ เจ็บที่ต้องทนเลยฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ บอกไปไม่ยุ่เซ่ละ โอ้ตากับบ่ค่อยดี เจ็บที่ต้องทนนะครับตาไม่ค่อยดีนะครับอย่าหัดทำเป็นแต่น้อยนะครับผมสายตาจะฟ้าฟางได้พี่น้องเด้อ <laughs> บอกไม่ไม่ยุ่เซ่วะ เตล่ะ เอ้า เจ็บ ที่ ต้องทน ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวนะฮะสวัสดี หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนด้วยนะครับสีเสื้อทำให้ไลฟ์สดหวานมากวันนี้ก็วันนี้ไปนะครับเราจะถามว่าทำไมใส่นรงใส่สีชมพูก็วันนี้ไปถ่ายงานนะครับที่ แกรมมี่นะครับแล้วก็ที่สตูนะครับเป็นโปรเจกต์ยี่สิบห้าปีแกรมมี่โกลด์นะครับ สำหรับตรี ชัยณรงค์ก็ได้ร้องเพลงนะครับความจำเรื่องเจ้า นะครับพูดถึงแล้วก็จัดสักหน่อยก็แล้วกันสำหรับผลงานเพลงนี้ความจำ เรื่องเจ้า ขอบคุณมากๆนะ วันนี้ไม่รู้มิกซ์ผมมันเป็นอะไร มันไม่งอแงนะครับระบบดนตรีมันไม่ออกหูฟัง มันไม่มาเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดตรงนี้ก่อน Test one มันไม่มาที่นี่เลยนะฮะ มันมันอยู่แต่ตรง <laughs> มันอยู่แต่ตรงอันอะไรยังล่ะ Test Test one นะฮะ <coughs> ระบบเสียงโอเคอยู่เนาะนะครับ